อะไรปาลีมาดักตบทำไมขอร้องล่ะ
Arriving at Colosseum.
มาก็มาแบบ ID หลักด้วยดิมา ID รองได้ไงอ่ะ ไม่ make sense เลยว่ะคนเราแม่ง support เป็น main DPS อ่ะ เด main DPS อีกแล้วเหรอ support main DPS แล้วเหรอ กูอยากจะเอาหัวโขกจริงเลยแม่งเอ้ย ทำไมมันถึงแบบ support main DPS วะ
I always deliver. Hey. Time is money, they say. And I'm not keen on wasting either.
5, 4, 3, 2, 1. Objective unlocked.
อ่ะตอนนี้เราเล่นเป็น Doom Tracer Freja ถูกไหมหน้าที่หลักๆเราก็คือ Doom กับ Tracer
Let's get this done.
จะโฟกัสใครเราช่วยยิงคนนั้นกับ2ก็คือใครยืนขวางเราเรายิงไปเลยนะครับ Freja มันมีแค่นั้นจริง Reinhardt เหรอ เกมยังไม่เริ่มเลยพอยยังไม่เปิดเลยอะ
The enemy's pushing that barricade.
นี่เราต้องเล่นเหมือนไม่มีแท้งอีกตาหนึ่งเหรอ
They took the lead.
เนี่ยฆ่าอาณาไปแล้วหนึ่งคนโอเค
Let's take it back.
เราค่อยๆสอยนะ อีกแล้วอะ ปัญหาของดูคนนี้คือเขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เป็น turn เขาที่เขาสามารถเข้าหาศัตรูได้ครับแล้วเขาเข้าผิดจังหวะ มันก็เลยทำให้เขาตายไม่หยุดเลย ผมฆ่าไป2แล้ว
Always think they can run.
นี่คือการเล่นของ Rank Master GM นะทุกคน
Your team.
ฝากไว้ให้คิส แต่ Freja ตอนนี้ไม่มีอะไรมากเลยเราแค่หามุมยิงแค่นั้นครับ ทำยังไงก็ได้ให้เขาแบบว่าตายอะ แต่เราไม่ตาย เพราะว่าเขาไม่มีตัวล้วงเขาไม่มีตัวล้วงเราเล่นฟรีเอาเขาเปลี่ยน Tracer แล้ว อย่างเงี้ยเราเหนื่อยละ เซอีลารี่ฆ่าเราได้ Tracer สอยเราได้นะครับแล้วก็มีแคทตี้ที่ชอบล้วงเราด้วย โอเคเขาเปลี่ยนโอริซ่ามาเคาน์เตอร์ดูมฟิตเราหลักๆเลยเราช่วยกดแทง ถอยมาก่อนครับ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ยากเลยอะ ยากเลยอะ โอเคผมให้คำแนะนำแบบนี้นะ ถ้าเกิดตาเนี้ยทีมเราเป็นดูมกับเกนจิอะแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นโอริซ่าที่บังอยู่อะยังไงดูมกับเกนจิก็ต้องข้ามไปนะครับแล้วให้คิริโกะไปช่วยส่วนอูย่างกับ Freja คือช่วยกันยิงเสริม damage ก็พอ แต่ปัญหาก็คือเกนจิกับดูมมาเล่นกันคนละจังหวะคนนึงเข้าจังหวะนึงอีกคนนึงเข้าจังหวะนึงแล้วไอ้คิริโกะก็ไม่ได้แบบเล่นจังหวะเดียวกับแทงด้วยแทงก็เหมือนเข้าไปแบบเหงาๆบ่อยไปนิดนึงผมว่าโอเคสวยครับ ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากเราเสริม damage อย่างเดียวเสริม damage อย่างเดียว Freja ตอนนี้คิดอย่างเดียวนะอย่าให้ศัตรูฆ่าเราเรายิงฟรีไปเรื่อยๆเพราะไม่มีใครล้วงเราได้ต่อให้เทเซอร์ล้วงเราได้ก็มีแค่เทเซอร์คนเดียวถ้าเรายิงธนูปักโดนเทเซอร์นัดเดียวเทเซอร์ก็เสีย recall แล้ว ยิงปักไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ได้ คนสองคน เห็นไหม เดี๋ยวเราก็ได้ Freja มันเป็นตัวละครที่โกงมากๆมันถึงเป็น tier S ซีซั่นนี้ไงเพราะว่ามันแบบถ้าศัตรูไม่แก้ทางเราอะเราก็เล่นอย่างเงี้ยทั้งวัน ได้ทั้งวัน ได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นเห็นไหมเจนนี่กำลังเป็นกระแสเลยช่วงนี้ ตายซะ เฮ้ยไม่ตาย เศร้าเลยว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เรานำแล้วครับ อีลารี่ข้างหลัง ตายซะ <laughs> กาอากาศ เนี่ย Freja ต้องยิงไกลๆแม่นนะถ้าเราอยากเล่น Freja เนี่ยได้ตัวนึงละอุ้ยเขาเปิดนาโนเลย ลายหนีไม่ทันหนีไม่ทันนะ ตัว tier S นะ Freja ดูไว้ดูไว้ <laughs> แล้วเซิร์ฟ C อ่ะเป็นเซิร์ฟที่เขาไม่ค่อยเล่นตัวล้วงกันด้วย มาแล้วก็ support ไม่ค่อยล้วงเราอยู่แล้วด้วยแล้วเมื่อ Freja มันก็เลยเก่งผมว่ายังไง Freja เป็นตัวละครที่ควรถูกแบนมากที่สุดในซีซั่นนี้นะ เพราะฝั่งตรงข้ามเล่นได้แต่เราเล่นไม่ได้มันเหนื่อยแต่ถ้าฝั่งเรามี Freja เก่งอ่ะเราไม่ต้องแบน เราให้เพื่อนเราเล่นไปเลยนะครับ
Don't forget a favor.
ตาย เจ้าได้ตายไปแล้ว จำไว้ว่าต้องแบนถ้าเล่นไม่ได้ก็แบนถ้าเล่นได้ไม่ต้องแบน เนี่ยแล้วเราก็มายืนเนี่ยดูมอยู่นี้เกนจิอยู่นี้เรายิงกดไม่ให้ศัตรูเข้าเนี่ยเรายืนอยู่เนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องไปเข้าอะไรกับเขาเราเสริม damage ไปเรื่อยๆ ออกโอซ่าเข้ามาออกโอซ่าไม่มี skill แล้วเดี๋ยวเราโถมต่อ
We need to get that bot.
เนี่ยโถมไปเลยโอซ่าตายแน่นอนนะครับ
I'll keep this
เล่นระยะของตัวละครแค่นี้
moving the barricade.
เนี่ยกดระยะไป
I see them.
เรามี ulti นะแต่ว่า ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับเพราะว่าโอซ่าเขามี skill ดูด เราต้องรอให้เขาดูดก่อนเราถึงจะใช้ได้เอ้ย แม่งเอ้ยโดนอนาอัพ headshot ยิง <laughs> แต่ Freja ถ้าอยู่ในมือของคนที่
Let's give this another shot.
ไม่รู้ตำแหน่งแล้วก็ยิงไม่ค่อยแม่นมันไม่ค่อยน่ากลัวนะตัวมันคล้ายวีโดอ่ะ ยิงไม่แม่นแต่หยิบมาเล่นมันก็จะแบบไม่มีอะไรเลย เราเลยจะไม่ค่อยเห็น Freja ใน rank น้อยๆแต่ Freja ใน rank สูงๆคือจะเล่นกันทุกตาเลย ถ้าหลุดมาให้เล่นนะ อย่างเซิร์ฟเกาหลีไม่ค่อยหลุดหรอก
Thanks for catching me up.
เดี๋ยวเรากด ulti นะบินแล้วเล็งกด ulti ตายแล้วเห็นไหม
You aren't worth those clothes.
โอ้ยถ้าตามเราไม่ทันเพราะเราอัพ perk dash ไกล
Don't mess with the best.
เฮ้แคสซิดี้ตายฟรี เดินมาโดน Polar Shot หนูบังกระดาษ เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้แล้วยิงกดตรงนี้ให้เขาตายคาบ้านถ้าเกิดเขาไม่ระวังนะ แต่เราก็ต้องระวังอาณายิงเรานะ เพราะว่าอาณาอัพ perk headshot เราต้องระวังนะเราโดนไปรอบนึงแล้วเข็ดแล้วครับเข็ดแล้ว ในยิงหนึ่งนัด นี่มาแล้วอาณามันเล็งเราใหญ่เลยถอยตอนนี้เราเล่นไม่ได้ครับไม่งั้นโดนโอซ่ารวบ
You're alive too.
ถอยเลยครับถอยเลย ถอยก่อนถอยก่อนไม่เป็นไรหุ่นยนต์เราไกลกว่าเขาต้อง100 เมตรเรามารอดักตบตรงเนี้ย แบบเรามองว่าเผื่อมีใครอยากจะห้าวเป้งเนี่ยอย่างเงี้ย นึกออกไหมแบบตัดให้ได้สักคนนึง ยิงปั๊ม ulti จากแท้งก่อนเดี๋ยวเราใช้ ulti ล็อกขา ตัวเล็กๆ
وريهم قوتك.
โอซ่านาโนแต่ว่าไม่มีคนที่โอซ่าจะโถมใส่ นี่แตก ถอยก่อนนะครับ โดนดันหุ่นยนต์ไม่เป็นไรหรอก อย่าโดนฆ่าก็พอเผื่อเรา pick off ได้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาห้าวจังอะ ทำไมเขาเล่นแบบว่าเดินแบบ เดินไม่สนใจเลยว่าแท้งอยู่ตรงไหน <laughs> แคสซิดี้เขาเดินแบบว่า ไม่สนใจทีมตัวเองเลยอ่ะ เขาหัวร้อนเหรอก็เป็นไปได้นะเขาอาจจะอยากล่าเรา เดี๋ยวเราสอยศัตรูอย่างนี้ ว่าเราบินขึ้นขวาบนได้เราเลยไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราขึ้นขวาบน โดนขโมยหุ่นยนต์ไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะเราเล่นทางยาว Freja เก่งเราไม่จำเป็นต้องดันหุ่นยนต์นะคือเวลามันเหลือ40วิอ่ะทีมเราจะชนะแล้ว เนี่ยเพื่อนเข้าเราเข้าเห็นไหม ยังไม่ได้ใช้ ulti เลยแม่งตอนนี้ได้ใช้ ulti แค่นัด2นัดเอง
Need healing. You're a lifesaver.
ตายซะ นี่แน่ อีโก้มันค้ำคอ เอเซอร์พยายามจะพลิกปาฏิหาริย์ด้วยการแตะรถให้เพื่อน แต่ตายแล้วครับ เจ้าได้ตายไปแล้ว
Don't mess with the best.
ดึงถอยครับเราไม่จำเป็นต้องสู้ overtime อยู่
I need healing. I don't get a favor.
อุ้ย <laughs> คือดูเราอ่ะไม่จำเป็นต้องสู้นะเวลานั้นเพราะเขาเปิดนาโนเราปล่อยให้นาโนเขาหมดแล้วเราค่อยสู้พร้อมกันนึกออกไหมเขามี skill กระโดดแต่เขาเลือกที่จะเข้าไปต่อยใส่โอเลซ่าแล้วเขาก็ตาย จะได้แพ้เพราะอย่างนี้แหละมันจะมีคนโยนแน่ๆโอกาสแพ้ยังมีอยู่นะ overtime น่ากลัวบอกเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ulti ก็ไม่มีถ้าตายขึ้นมานะบอกเลย ได้หนึ่ง เทเซอร์ไม่มี recall เอาอิลาลี่ที่แหลม หาเราไม่เจอ เย้แต่เรามี ulti เยอะครับเลยสู้ได้ <laughs> นี่แหละ ดูดิ ดู damage ดิ ตายน้อยจัด ตัวแม่งไม่มีความ balance เลยอะ <laughs> เชื่อพี่เชื่อป่ะทีมผมมี main tank 4 คนว่าต่อฟัก